สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายแบบ random นะคะให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ โดยที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้ใช่ของคุณนะคะ โดยที่เดี๋ยวออมจะไปบอกให้นะคะว่าพลังงานหลักเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อเช็คว่าเอ่อถ้ามันใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ค่อยตรงนะคะ ก็อาจจะ เอ่อยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าเป็น random เนาะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ออมไม่อยากให้เอาไปซีเรียสนะ ดูเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาเช็คกันก่อนนิดนึงแล้วกันว่าพลังงานหลักนะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงอะไรยังไงบ้างนะคะ โดดเด่นนะคะ ชาว เอ่อ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันมากๆนะคะ รวมไปถึงไพ่ขยายที่ออมเปิดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ โดดเด่นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็โดดเด่นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ แต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดจะเป็นธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ โอเค ตัวเลขที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ มีเลขเก้านะคะ มีเลขเก้าที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีเลขสิบนะคะ เลขแปด เลขสอง นะคะ เลขเจ็ดด้วยนะคะ ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ เอาล่ะ เรามาดูกันหน่อยสินะคะ ความสัมพันธ์วันนี้โดดเด่นนะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นรักทางไกลนะคะ เอ่อ รักที่แบบอยู่ไกลกันด้วยระยะทางนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่โดดเด่นว่าคุยกันผ่านโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์เป็นหลัก นะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ห่างๆกันแล้วนะคะ มีความห่าง มีความคุยน้อยนะคะ มีความห่าง มีความนิ่ง มีความคุยน้อย มีความ no contact ก็ได้นะคะ คือ ถึงขั้นแบบคุยน้อยหรือน้อยมาก ไม่ติดต่อเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ในบางคนเนี่ยเป็นแค่รักทางไกล แล้วก็อาจจะยังมีการเอ่อปฏิสัมพันธ์กันบ้างอยู่สม่ำเสมอ เช่น ถ้าเคยคุยกันอาทิตย์ละครั้ง อาจจะเป็นเช่นนั้น อะไรอย่างเงี้ย คือในบางเคสจะเป็นความสม่ำเสมอในทิศทางที่แบบอยู่ใครอยู่มันนะคะ โฟกัสชีวิตตัวเองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาสอดส่องมามอง เช็คไพ่เช็ค เอ่อ pick a deck pick a card นะคะ หรือว่ามีการออกมาสอดส่องมองดูในโซเชียลสักทีนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้ อาจจะส่องสม่ำเสมอก็ได้นะ ส่องตลอดดูตลอดเช็คตลอดนะคะ หรือว่ามีการเอ่อปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกก็ได้อาจจะสม่ำเสมอแบบอาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง เก้าวันครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมาที่จะบ่งบอกว่าเป็นของคุณได้อีกนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความผูกพันกันมากๆนะคะ ในบางเคสพวกคุณเนี่ยเป็นแฟนตัวจริงเนาะนะคะ ถ้าไม่ใช่แฟนตัวจริงก็คือผูกพันกันมากเลยนะ หรือว่าเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันนะคะ ดูทรงความสัมพันธ์เนี้ยเหนียวแน่นแน่นแฟ้นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าโดดเด่นรักทางไกลหรือรักที่เอ่อติดต่อกันผ่านโซเชียลเป็นหลักนะคะ แล้วก็น่าจะมีการสอดส่องมองดูกันพอสมควรเลย แล้วก็มีความแตกต่างหรือความเข้ากันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความแตกต่างระหว่างกันอยู่นะคะ แต่ที่แน่ๆนะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจัง เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความผูกพันมั่นคง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง happy นะคะ happy แต่พลังงานเนี่ยบ่งบอกว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ชอบความไม่จริงจังหรือไม่ชอบคนเจ้าชู้อ่านะคะ ไม่ชอบให้มีการคบซ้อนหรือไม่ชอบให้ให้มีการเจ้าชู้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะ พลังงานหลักตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดน้อยกว่านั้นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะอ่ะเรามาดูนิดนึงซิว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คือตัวเขานะฝั่งเขาอะนะคะ เขาบอกว่าเขากลัวการติดต่อคุณนะคะ สาเหตุที่เขากลัวการติดต่อคุณ เพราะว่าเขาอยากให้คุณน่ะเลือก เลือกอะไร เช่น เลือกระหว่างครอบครัวของคุณกับเขานะคะ ครอบครัวของคุณอาจจะเป็นแฟนตัวจริง เอ่อ พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกากับเขานะคะ หรือภาพลักษณ์ทางสังคมกับเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ แสดงว่าเขาอะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เขาอยากให้คุณอะเลือกนะคะ ด้วย ด้วยที่ออมจั่วไปว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ออมก็เลยมองว่าเขาอาจจะกลัว กลัวการติดต่อคุณมา เพราะว่าเขายัง เขายังอยากให้คุณน่ะเลือกให้เสร็จก่อน หรือว่ากลัวคำตอบก็ได้ไง เออ กลัวคำตอบว่า เอ๊ะ คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็เลยกลัวการติดต่อคุณนะคะ แต่ต่อให้เขากลัวความรู้สึกของเขาคือผูกพันกับคุณมากๆนะ ถ้าเป็นไปได้ออมมองว่าเขาก็คงอยากให้คุณเลือกเขาแหละนะคะ แล้วเขาบอกว่าการได้อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปเนี้ย มันทำให้เขาเคลิ้มนะคะ หรือว่ามีความหลง อ่า แสดงว่า spark กันอยู่นะ เออ มันมีความ spark มันมีความหลง หรือว่ารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้ๆกันมัน มัน มัน มันมีความเคลิ้มเคลิ้ม แต่นะคะ เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจริงๆ คุณน่ะแคร์เขาไหม เพราะว่าการที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณมันทำให้เขาเคลิ้มหรือหลงก็จริงอะ แต่เขาก็อยากจะรู้ไง คุณแคร์เขาไหม เพราะว่าพวกเราดูไม่ค่อยยอมกันเลยเนาะ อะไรเงี้ยนะ เออ พวกเราดูมีความแตกต่างกันที่เข้ากันได้ยาก คุณแคร์เขาไหมที่จะปรับตัว หรือนะคะ พวกเราเนี่ยดูไปกันได้ยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามีความไม่ยอมกัน อ่า พอมันไม่ยอมกัน เขาก็อยากจะรู้ว่าคุณแคร์เขาหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าอะไร แสดงว่าเขาค่อนข้างมีความหลงไหลคุณ มีความเคลิ้มเคลิ้มกับคุณ แต่แค่ไม่มั่นใจนะคะ ว่าคุณแคร์เขาไหมนะคะ แล้วก็ช่วงที่เงียบช่วงที่ห่างเนี่ยเขามองหาคุณทุกๆที่เลยนะ นะคะแล้วเขาก็หวังว่านะคะเขาหวังว่าอะไรๆมันจะไม่เหมือนเหมือนเดิมอะเช่น ไม่อยากให้ความรักมันเป็นรักทางไกลแบบเนี้ยเออจะทำยังไงที่เราจะโยกย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันหรือว่าไม่อยากคุยกับคุณแค่ผ่านโซเชียลแบบนี้แล้วก็ได้ นะคะหรือว่าช่วงที่ห่างกันเนี่ย เขาอาจจะคอยเช็คไพ่ดูหมอเล่น Pick a Deck Pick a Card ถึงคุณก็ได้ นะคะเพราะนั้นแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่า เขาเนี่ยอยากให้อะไรๆมันผลลัพธ์อะมันเปลี่ยนไปจากที่มันเป็นอยู่อะอืมนะคะเพราะนั้นก็เป็นไปได้ค่ะว่าพอห่างกันพอเงียบกันไม่ได้คุยกัน นะคะตัวเขาเองค่อนข้างที่จะมองหาคุณอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วยนะ นะคะแสดงว่าฟีลเขาเนี่ย คือมีความรู้สึกว่ายังอยาก ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยสม่ำเสมอได้ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยได้ไปต่อ นะคะเขาอาจจะภาวนาหวังก็ได้นะว่าให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้นะ นะคะอืมอ่ะเพราะว่าดูทรงเขาเขาเขายังอยากไปต่อหรือเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จริงๆนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไง นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือให้เขาได้มีคุณได้ไหม เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต นะคะเพราะว่าเขาเหมือนเห็นอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันกับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้มันห่างกันแล้วมันนิ่งกันแล้วมันเงียบกันแล้วมันต่างคนต่างอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยว่าให้เขาได้มีคุณอยู่ในชีวิตได้ไหมล่ะ เออนะคะเขาอาจจะเป็นฝ่ายมาส่องคุณอยู่ก็ได้เรื่อยๆเนืองๆก็ได้ไง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองลองลองดูซิว่าเอ๊ะมันจะปรับความเข้าใจอะไรยังไงกันได้บ้างไหม นะคะแล้วก็ไพ่ขยายที่ออมเปิดให้นะคะ ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงๆแล้วมันมันมีการ มันมีการพึงพอใจ ระหว่างกันอยู่นะ นะคะ พึงพอใจในที่นี้คือแบบอาจจะยังรู้สึก อยากจับยึดกันไว้อยู่อะนะคะออมเลยไม่แน่ใจว่าพวกคุณพึงพอใจกันที่อะไรได้บ้างเช่นพวกคุณเป็นเป็นแฟนตัวจริงแล้วก็มีเป็นม่ายมีลูกติดหรือเป็นแฟนตัวจริงที่มีภาระอะไรร่วมกัน นะคะเพียงแต่มันบางทีมันก็โฟกัสงานเงินมันห่างไกลกันระยะทางห่างไกลกันบางทีเราโฟกัสเงินโฟกัสงานซะจนเราห่างเหินกันถ้ากรณีเป็นแฟนตัวจริงเอาว่าพวกคุณอาจจะยังแบบ มีความพึงพอใจนะคะที่จะยังได้รับผิดชอบความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะลงเรือลำเดียวกันไปอยู่เพียงแต่มันก็มีความไม่ไว้ใจกันบ้าง นะคะซึ่งอาจจะต้องเป็นฝั่งเขาเพราะว่าเราถามถึงเขาถูกไหมอ่าเขาอาจจะไม่ค่อยไว้ใจก็เลยมีมีคำถามมีโมเมนต์มีความรู้สึกอะไรฝากมาถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่า แต่ว่าในอนาคตนะคะ ถามว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ ออมมองว่าก็น่าจะมีอะไรก็คงจะยังเคลียร์กันเนาะ มีอะไรก็มาเคลียร์กัน ยังสอดส่องมองดูกัน ยังพึงพอใจลงเรือลำเดียวกันอยู่นะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณกับเขาไม่ใช่แฟนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิง การเงินการทองผลประโยชน์ สังคมร่วมกันบางอย่างนะคะ อ๋อ สถานการณ์คบซ้อนก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่ว่าจะรักทางไกลหรือไม่ไกลก็ตามนะ ออมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยตัวเองไหมนะ อ่า เช่นคุณก็อยู่ของคุณได้ เขาก็อยู่ของ ของเขาได้นะคะ แต่ออมมีความรู้สึกว่ามี มีโอกาสนะคะ ในอนาคตที่พวกคุณจะยังได้มาเคลียร์ใจกันนะ เออ โอกาสที่จะยังได้เคลียร์ใจกันมันก็ยังมีอยู่ไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มให้อีกสักหน่อยออมว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ ออกแนวเหมือนบางทีนะ มีอะไรก็ไม่ได้พูดตรงไปตรงมาซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันมีทิฐิมานะการเอาชนะกันเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ บางทีไม่ค่อยได้เปิดเผยว่ารู้สึกนึกคิดอะไรกัน ไม่ค่อยมาเคลียร์กันชัดเจนตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะคะ ใส่หน้ากากหรือมีทิฐิมานะเอาชนะกันพอสมควรนะคะ แล้วต่อให้บล็อกปิดกั้นเงียบคุยน้อยเนี่ย ออมว่าดูทรงมันยัง มันยังไม่ได้อยากจะปล่อยกันไปอะนะคะ มันยังไม่ได้อยากจะปล่อยกันไป มันเลยทำให้แบบ มีพลังงานในสภาวะน่าจะยังได้กลับมาหากัน อาทีนี้ออมขออนุญาต clarify นะคะ เพราะว่าเคสที่เป็นแฟนกันมันไม่มีอะไรมากนะคะ ออกแนวก็แค่ว่าอาจจะยังลงเรือลำเดียวกัน อ่า นะคะ พึงพอใจที่เราจะยัง อ่า มีกันและกันอยู่ในชีวิต แต่เอาเคสอื่นๆนะคะ ขออนุญาตเช็คแล้วกันว่าตัวเขานะคะจะ เอ่อ สรุป สรุปสุดท้ายเขาจะทำอย่างไรกับคุณที่มาดูคลิปนี้ สรุปสุดท้ายเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ สรุปสุดท้ายเขาจะทำยังไงอืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการเอาชนะทิฐิมานะกันจริงๆ แต่ออมว่านะในบางเคสเรื่องงานจะเป็นตัวดึงพวกคุณเข้าหากันนะคะ เนี่ยมันมีความคิดมาก สถานการณ์รักทางเลือกช้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะเจ็บๆอะไรระหว่างกันที่ดูเหมือนจะไปต่อกันไม่ ไม่ได้ หรือดูจะสะบักสะบอมกันมา เอาชนะทิฐิมานะกันเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการวางมาดวางฟอร์ม คือค่อนข้างมีอีโก้หรือมีมาดมีฟอร์มกันนะคะ แต่ว่าออมมองเห็นค่ะ ต่อให้มันมีทิฐิมานะ การเอาชนะกันหรือไปต่อกันได้ยาก แต่ไม่แน่ ไม่แน่ว่าการงานเป็นตัวดึงพวกคุณเข้าหากัน หรือว่าอาจจะยังมี มีข้อความค่ะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่กล้าปล่อยคุณไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแล้วก็จะยังได้เห็นข้อความการมากดไลค์กดใจหรือว่าการคอมเมนต์หรืออะไรบางอย่างในโซเชียลให้เห็นก็ได้ นะคะหรือเป็นข้อความก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เนาะเออเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ค่ะว่า สุดท้ายต่อให้ดูจะไปกันยากไปกันไม่ไหวสะบักสะบอมเอาชนะกันทิฐิมานะต่อกันหัวดื้อหัวแข็งอะไรกันเนี่ย แต่ก็อาจจะยังมีการทักทายกันมาได้อยู่นะคะเขาก็อาจจะทักคุณมาหรือเรื่องงานนำพามาก็ได้เช่นกันเนาะ อืม เอาว่าดูยังเสียดายอะนะคะยังเสียดาย มันมันมีความเติมเต็มอะไรกันไม่รู้ในความสัมพันธ์เนี่ย เนี่ยมันเป็นความคิดถึงเติมเต็มความผูกพันค่ะ นะคะแต่อาจจะช่วงนี้มันอาจจะเงียบๆหน่อย นะคะก็ลองดูแล้วกันว่าไม่แน่เนาะในอนาคตนะคะอาจจะได้รู้ข่าวค่ะข่าวสาร ซึ่งกันและกันหรือการกลับมาหากันหรือการแบบ เอ่อการเขาเรียกอะไรนะได้ได้รับข้อความอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ที่เอามองว่าต่อให้ต่อให้นะ มันยังป้วนเปี้ยนกันอยู่นะคะหรือว่ามีการกลับมาหากันแต่จะค่อนข้างเงียบอยู่ดี จะค่อนข้างเงียบอยู่ดี นะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้คุณกับเขาได้เคลียร์กันได้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณกับเขา เอ่อสามารถที่จะเอ่อติดต่อกันปฏิสัมพันธ์กันเคลียร์กัน นะคะลดทิฐิมานะอะไรต่างๆที่มีต่อกัน แล้วก็สามารถที่จะมาปรับ balance กันและกันได้แล้วกันนะคะวันนี้ออมก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะก่อนลากันไปขออนุญาตฝากนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเมษาใกล้ละนะคะยี่สิบเจ็ดเมษาเราจะมีการจุดเทียนอิ่นอิ่นคู่รักนะเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดจุดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนเนี่ยปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะ โดยจะมีข้อห้ามอะไรต่างๆก็ลองลองสอบถามหลังบ้านหลังไมค์กันมาได้นะสำหรับเทียนอิ่นนะคะเป็นเทียน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ปั้นมือมียันคาถาตรงกลางอาจารย์จะเป็นคนจุดทำพิธีพวกเรานะคะใครสนใจก็รีบจองกันเข้ามานะคะเป็นเทียน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ขาวด้วยนะไม่ใช่ใส่ดำเทาไม่ใช่นะขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนผลลัพธ์เนี่ยอิงบุญกรรมของคุณกับ เขานะคะหรือถ้าจุดแบบคนโสดก็อิงกับบุญกรรมของตัวคุณอ่ะไม่ต้องกลัวจะมีของไม่ดีนะคะวันนี้ออมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ ฝาก support กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ